น้ำกินอ่ากับใกล้น้ำกับพี่น้องเชิญเลยครับ ทำกี้มั้งนะน้อง ก็ใกล้น้ำไปคน คนนี้อยู่กับพระสุเทพอ่ะโอ้ เห็นหายไปหลายวันนี้ไปอยู่กับพระสุเทพครับ คนเต็มวัดหน่อยอ๋อเต็มเรียกว่าตันประยุทธ์ไปที่วัดไปซอยป่าไม้จ้านไปใช่บ้าน อย่างฉันกันไหมแม่ตีนุ กูเดินตามหลังพระสุเทพผู้ไปใจกินไปยืนบาทว่าเจ้าวัดเต็มตุกบาท ให้ร้อยนอกวีด โยกับพระเอิญได้ฉันนกกระจอกติดโยพระสุเทพนกวีดเป็นโรคขึ้นพลูกู คนก็โกรบปีหนุ่ยกับปลาไม่ใช่เหมือนมึงงานจบยากว่าป้าไม่สวดคืนเดียว ไม่สวดแล้วจะเป็นงานศพได้ไงกูไม่เบียร์ละเทศกิจปฏิองค์ปันโนตังได้ไหว ให้ตำพืชได้สวดกูเปิดเป็นสีดีเหรอ พอวันเย็นลูกหลานมานั่งไหว้ตู้ลำโพงกันเต็ม วะ กูป้าวนมากลุ่มกับเทลำโพงเจ้น้อยตากับเตียงนะ อย่าจับไม่ได้ขึ้นวันแต่ว่า จอยมันเป็นดุด ว่ามันกุดละกุดละกุดไม่จ้าล่าใช่ไหม โหลปีอะไร นี่เออโอ้ร้อย ตอนนี้พระสุเทพเป็นพระอันดับหนึ่งของภาคใต้เออร้อยแก แต่แกติดดีติดร้อยเออพระบ้านเราบางทีติดแจ้เจริญพร แต่พระสุเทพติดเพื่อพี่น้อง สวัสดีมวลมหาประชาโยม พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่าน มานั่งกันแบบนี้นึกถึงที่ราชดำเนินไหมครับ แปดเดือนที่เราไปอยู่กับลุงกำนัน อยู่กันนานจนผมบวช เราไปร่วมกับลายรัฐบาลไปอยู่กันแปดเดือนเราสำเร็จแล้วครับเราชนะแล้วครับ ตอนเราเริ่มประท้วงยางโลแปดสิบตอนนี้สี่สิบเราชนะแล้วพี่น้อง ปาวานตุเตอ๋อ ซอยเอวังก็มีด้วยหรางจะมาประนี โรคปีอะไร โอ้พระตุเตพอแกติดแน่นมันนำเต้าแกแล้ว แต่แกแล่มันพอไหวพอดวังนี้คนแก่กวางกันนำไหลเลย โอ้นิ่มน้องแม่ทองเนื้อดีอย่าลืมลุมมานะพี่นี ที่เคยเชิญไปอยู่สะพานผ่านขวาอย่าลืมราชดำเนิน ที่เราเคยเดิน ขบวนชวนไป บัดนี้บวชแล้วนะจ๊ะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีละบอกพี่ได้ไหมให้เฉลิมเดินตื่นฉันและตามแม่ขวัญใจ หยุดก่อนเถิดตามไว้เดี๋ยวติดรางตั้งยันยง
นี่ยังได้มือคนแล้วดิ ทำไมมือกูเลยเลย เมียก็โจ โลกไม่โดนแล้วเขากู พอได้จังนี้
มากูใจกิน
ว่า ไอ้ไรวัดคนใจแม่ได้ไม่กินแล้ว นวดนอกได้ยังไง
ปิดจิตเลย
ก็เลย อีเมานั่นไม่เมา แต่เรานี่คือเราโกรหรือเปล่า ว่าว่าเดี๋ยวกูไปยิงจริงอ่ะเหรอ ถ้าไม่ติงได้ เมียกับโจดีเจอแก่ตายอง
หัวโตอันไม่จำเก็บหรอกเปล่าว่ามันจอมดู มึงไปแล้วธนุบาลกูอย่าปลอม มันต่ำตึกมาต้านแล้ว ป้าป้ากูมาตึงลงรถไม่จะกูจำได้ บ้านกูแต่แรกนั่งกามุงจากกวากไม้ไปไอ้โตมันจอมกว่าป้ามันจี้ซ้อเลย
จี้จอร้อยจี้จอที่แก๊กไปปักรังไปปักกันรีจอด
อ๋อ
แหม่มจี้จอ
เออนะ กว่าป้าเนี่ยมัน